ปั๊มอย่างเดียวไม่เกลี้ยงเต้าไม่เคลียร์เต้าสร้างปัญหาเยอะกว่าที่คิดค่ะคุณแม่ปัญหาของการที่ท่อน้ำนมเนี่ยตันเป็นก้อนนมมาน้อยลูกกินนมเราแล้วว่าเอากินแล้วไม่อิ่มสักทีร้องขอกินบ่อยร่างกายเราอะค่ะผลิตน้ำนมจนมันแน่นเต้านมเราก็ต้องเร่งระบายออกทีนี้เรามาดูประโยชน์ของการให้นมจนเกลี้ยงเต้าอย่างแรกนะคะการให้นมจนเกลี้ยงเต้าของสัญญาณบอกร่างกายค่ะว่าฉันน่ะต้องการนมเพิ่มอีกร่างกายเราก็จะผลิตนมเพิ่มไม่ทำให้นมหดมีนมเพิ่มมาเรื่อยๆสองค่ะการให้นมเกลี้ยงเต้าเนี่ยจะทำให้ลูกกินอิ่มหลับสบายไม่ตื่นบ่อยไม่ร้องขอกินนมบ่อยนมแม่เรานะคะส่วนหน้าที่ลูกเพิ่งเริ่มดูดกับส่วนหลังที่ลูกดูดไปนานๆจนใกล้เกลี้ยงเต้าเนี่ยน้ำนมจะไม่เหมือนกันน้ำนมส่วนหน้าเนี่ยจะเป็นน้ำนมที่เป็นน้ำซะเยอะส่วนส่วนหลังเนี่ยจะเป็นพวกไขมันเป็นพวกโปรตีนเป็นพวกแคลอรี่พลังงานซะเยอะเพราะฉะนั้นนะคะการให้ลูกกินไปจนถึงน้ำนมส่วนหลังจะทำให้ลูกอิ่มมากขึ้นหลับสบายมากขึ้นได้รับสารอาหารได้รับพลังงานเข้าไปเยอะมากขึ้นข้อสามนะคะลดปัญหาท่อน้ำนมอุดตันปัญหาที่คุณแม่เจอบ่อยๆอย่างเช่นเต้านมจับเป็นก้อนมีการอักเสบไข้ขึ้นพวกนี้ค่ะก็จะน้อยลงถึงหมดไปเลยค่ะ